สงกรานต์นี้อยากจะเชิญชวนผู้สูงวัยทั้งหลายนะครับไปฉีดวัคซีนนะครับเตรียมรับลูกหลานที่จะกลับมาเยี่ยมบ้านในช่วงสงกรานต์ที่กำลังจะถึงนี้นะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเจอว่าผู้สูงอายุนะครับเสียชีวิตเยอะมากเลยนะครับ100 คนที่ตายเกือบ8 คนเลย ที่เสียชีวิตเนี่ยเพราะว่าไม่ได้รับวัคซีนนะครับหรือรับแล้วอาจจะถึงเวลากระตุ้นไม่ได้ไปกระตุ้นนะครับก็ถ้าใครครบเข็ม2ต้องไปกระตุ้นก็อยากจะให้ไปฉีดนะครับแล้วยิ่งเฉพาะเข็ม3เนี่ยถ้าใครครบแล้วอยากให้ไปฉีดกระตุ้นด้วยนะครับเพราะถ้าได้กระตุ้นเข็ม3เนี่ยจะลดการตายไปตั้ง41 เท่าเลยนะครับส่วนลูกหลานอาจต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับอย่างน้อยสัก7วันน่ะอย่าไปสังสรรค์อะไรที่ไหนเข้าปาร์ตี้เนาะเพราะถ้า7วันเราไม่ไปเราก็ลดความเสี่ยงนะครับก่อนที่กลับไปเยี่ยมบ้านแล้วก็อาจจะดีที่สุดคือตรวจ ATK อย่างน้อยเนี่ยไม่เกิน72ชั่วโมงนะก่อนจะกลับไปเยี่ยมคุณปู่คุณย่าหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านนะครับทั้งนี้ก็ลดความเสี่ยงเนาะในการที่จะนำเชื้อกลับไปก็ สงกรานต์นี้นะครับอยากจะฝากว่าสูงวัยปลอดภัยลูกหลานกลับบ้านสบายใจนะครับขอบคุณครับ